โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wachi Channel นะครับ อยู่กันใน Genshin Impact นั่นเองนะครับ ก็ในคลิปนี้ นะครับ จะมาแนะนำเกี่ยวกับ อ่าเรื่องของระบบ status ต่างๆนะครับอาของตัวเกมแล้วกันนะครับเนาะเรื่องของการอ่า จัดทีมการ combo ต่างๆ นานานะครับเออมีหลายคนถามมานะครับในระหว่าง live stream เนาะ นอกจาก อ่านอกจาก hot topic ประเด็นร้อนๆอย่าง พี่ครับตัวนี้ดีไหมครับ ตัวนั้นดีไหมครับเออ <laughs> นะครับ นอกจากประเด็นนั้นแล้วก็คือจัดทีมยังไงดีครับ แนะนำจัดทีมหน่อย แนะนำ artifact หน่อยครับอ่านะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะมาพยายามอธิบาย ให้ทุกคนเรียกว่าไงล่ะ มีความเข้าใจกับตัวระบบพวกนี้มากขึ้นแล้วกันนะครับ คือต้องบอกว่าตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้ลึกรู้จริงอะไรหรอกนะครับ แต่ก็คือพอจะพอจะอธิบาย พอจะเปรียบเทียบให้ฟังได้นะครับ ข้อมูลตรงไหนมีผิดมีตกหล่นไปก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์แก้ไขเอ่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เนาะ มาเริ่มกัน นะครับ ก็หลายๆคนชอบถามมาว่า อ่าเอาเริ่มที่ประเด็นแรกก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของ Artifact ละกันนะครับ Artifact จัดแบบไหนดีครับ เล่นตัวนี้ใส่แบบไหนดีครับเออเล่นตัวนั้นใส่ Artifact อะไรดีครับ มาดูกันนะครับ เราจะมาไล่กันตั้งแต่เรื่องของอาวุธเลยนะครับ ก็เกมนี้ อาวุธมันก็จะมีหลาย op เนาะหลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่า เวลาผมเรียกอาวุธว่าอาวุธประเภทนั้นเป็นประเภทอะไรนี่ของผมโดยส่วนตัวนะ ผมจะดูจาก op หลัก สอง อันนี้นะครับ อย่างอันเนี้ย Amos Bow เนี่ยเป็นของสายโจมตีนะครับ ผมก็จะเรียกว่ามันเป็นของสายโจมตี เพราะมันเป็นโจมตีพื้นฐานกับโจมตีเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรืออย่าง Stingless อันนี้นะครับ The Stingless อันนี้เป็นสายธาตุเพราะว่ามันเป็นโจมตีพื้นฐานกับชำนาญธาตุเห็นไหม นะครับเนี่ยมันจะแบ่งตามสายแบบนี้นะครับ มีอะไรอีกอ่ะมันจะมีสายฟื้นฟูพลังงานอ่ะอันนี้เป็นสายใช้ ulti ได้บ่อย เพราะว่ามันจะเก็บเกจ ulti ได้ไวนะครับ ค่าสถานะฟื้นฟูพลังงานก็คือจะเป็นการรีเกจ ulti ให้เรากดใช้ ulti ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็แถวๆอะไรอีกเอ่ยอ่าความแรงคริอันนี้ก็คือคริแรงนะครับ ชำนาญธาตุนี่แหละมันจะมีประมาณนี้นะครับ มีเพิ่ม crit rate ด้วยนะครับ แต่มันมันไม่ได้จะหาได้ง่ายๆเนาะอ่าอย่างอันเนี้ยนะครับ เพิ่มอัตราการคริก็คือจะติดคริได้บ่อย นะครับ ส่วนอันนี้คือความแรงคริก็ตรงๆนะครับ ติดคริแล้วจะแรงนะครับ แต่ก่อนจะติดคริแรงเราจะต้องทำให้ตัวเรามันติดคริได้บ่อยก่อน นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของ status พวกนี้ artifact ก็จะเหมือนเหมือนกัน นะครับ artifact มีหลากหลายเซตมากมายมากครับ ในเกมนี้ให้เราเลือกใช้แล้วโดยแต่ละชิ้น นะครับ อันนี้ผมจะแยกเป็นชิ้นเลยเนาะ แต่ละชิ้นเนี่ยมี option ไม่เหมือนกัน โดย option พวกนี้นะครับ มันจะมี สอง ประเภทที่มันล็อกตายตัว ก็คือส่วนนี้นะครับ ส่วนที่เป็นดอกไม้กับส่วนที่เป็นขนนกนะครับ ส่วนที่เป็นดอกไม้นะครับ จะเป็นพลังชีวิตแน่นอนตลอดกาลนะครับ เนี่ยนะครับ ตัว op บนสุด op หลักมันจะเป็นพลังชีวิต นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนอะไรยังไง มันจะมันจะสตาร์ตตั้งต้นด้วยพลังชีวิตก่อน เท่านั้นนะครับ แล้วก็ขนนกก็จะเป็นพลังโจมตีนะครับ ขนนกจะเป็นพลังโจมตีเพียวๆนะครับ ไม่มีอย่างอื่นมาเจือปนนะฮะ ทีนี้อีกสามชิ้นที่เหลือก็คือรูปนาฬิกาทราย ถ้วย แล้วก็มงกุฎ ไอ้พวกเนี้ยมีทุกออฟนะครับ คือมันจะสุ่มๆมาแล้วนะครับ ของชิ้นเดียวกันออฟไม่เหมือนกันนะครับ อย่างอันนี้เป็นพลังป้องกันเห็นไหม อันนี้เป็นโจมตีนะครับ อันนี้เป็นพลังชีวิตเนี่ย แล้วมันมีเยอะมากนะครับ มีทั้งแบบเพิ่มความชำนาญธาตุก็มีนะครับ มีฟื้นฟูมันมีหมดเลย มีเลือดอะไรแบบนี้นะครับ มีหมด แต่นี่คือผมแบบเอาไปอ่าทำจนมันไม่เหลือแล้วนะครับ เออ มีหมด สามชิ้นนี้จะเหมือนกันนะครับ จะเหมือนกันเลยนะครับ คือมีหมด อ่ะแล้วเออไออันสุดท้ายมงกุฎ มงกุฎเนี่ยมันจะมีเพิ่มกว่ามากกว่าอันอื่นหน่อย คือมันจะมีคริด้วยนะครับ มันจะมีเรื่องของอ่าอัตราการติดครินะครับ กับ crit damage ก็มีนะครับ เนี่ย ในส่วนนี้นะครับ ไอ้ crit rate กับ crit damage ผมยังไม่เจอในถ้วยกับตัวนาฬิกาทรายนะครับ เออ ยังไม่เจอเนาะ ยังไม่เจอครับ ใครเจอก็มาบอกกันได้ แต่ที่ผมผมตั้งแต่เล่นมานะครับ ตั้งแต่เซิร์ฟจีนรู้สึกว่าสองชิ้นนี้จะไม่มี cri นะครับ จะมีทั่วไปคือโจมตีป้องกันธาตุแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานนะครับ แต่อันนี้จะ mix หมดเลย อันนี้จะรวมหมดเลยนะครับ มีทั้งพลังป้องกันก็มีนะครับ อัตราการติด cri มีอะไรอ่ะ มีธาตุอะไรก็มีหมดเลยนะครับ ในส่วนของชิ้นนี้นะครับ เนี่ยความชำนาญธาตุนะครับ ก็ทีนี้เราจะไปเลือกใช้อะไรก็ดูกันอีกทีนะครับ เออ ดูว่าเราแบบบางทีบางคนเนี่ยอยากจะ mix set ใช่ไหมอยากจะ mix set ให้มันแบบครบสี่ก่อนหรือจะเอาสองแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ตัวเลือกมันมีน้อย อย่างบางคนเนี่ยอาจจะมีดอกไม้สีฟ้านี่แค่อันเดียวก็เลือกไม่ได้เยอะ ถูกไหมเลือกไม่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นก็อ่าเรียกว่าก็ต้องลองตัดสินใจดูแล้วกันแบ่งๆดูบางคนแบบ อย่างแถวๆนี้ที่มันจะเลือกได้หลายออฟอะบางคนอยากจะได้โจมตีแต่มันไม่มีอะแล้วมันมีแค่ชิ้นเดียวใช่ไหมมีแค่ชิ้นเดียวก็ต้องทำใจครับก็ใช้ไปก่อนแล้วแบบค่อยไปหาอันที่มันเหมือนกันแต่เป็นออฟโจมตีมาทีหลัง อะไรแบบนี้นะครับอัปเกรดใช้งานไปก่อนก็ได้ หรือใครจะเลี่ยงไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างสมมุติเราอยากได้โจมตีอ่ะแต่มันมันแบบมันไม่มีมีแต่ป้องกันอ่ะพลังโจมตีตัวเราจะหายไปเยอะนะครับ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องยิบย่อยที่เราจะต้องตัดสินใจกันเองนะครับ ว่าเราจะเน้นเน้นผลของเซตเราจะเน้นผลของเซตที่มันใส่ครบสี่ครบสองหรือเปล่านะครับเออถ้ามันไม่ได้จำเป็นมากนะครับ เราอาจจะเน้นเป็นชิ้นไปก่อนในช่วงแรกใส่แบบสอง สองก็ได้เนาะถ้ามองดูแล้วเนี่ยใส่เซตสี่แล้วมันไม่คุ้มเว้ยเรามีของน้อยอ่ะมีแค่อย่างละชิ้นอย่างละชิ้นแล้วพอใส่เสร็จปั๊บอีสามชิ้นนี้มันเป็นแบบป้องกันหมดเลย มันเป็นป้องกันหมดเลย มันไม่มีโจมตีเลยก็อาจจะยังไม่ต้องใช้ตัดสินใจที่จะไปใช้เซตอื่นที่มันเป็นแบบแบบสองสองที่เรามีแต่ว่าได้โจมตีสักสองชิ้นทำให้เราโจมตีได้แรงสำหรับตัวที่ต้องการเพิ่ม damage นะครับ แบบนั้นอาจจะดีกว่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ เรื่องของอ่าเรื่องของตรงนี้นะครับ ก็จะแนะนำคร่าวๆว่าแบบนี้เนาะทีนี้เรื่องของเซตอ่ะเรื่องของเซตทีนี้นะครับ ก็แน่นอนครับว่าเซตมันจะแบ่งได้อีกหลายประเภทก็คือเซตสายโจมตี อย่างนี้ผมใส่เนี่ยคือไอ้เจ้า Resolution of Sojourner เนี่ยอันนี้จะเป็นเซตสายโจมตีนะครับ เซตสองจะเพิ่มพลังโจมตี สิบแปด นะฮะ แล้วพอครบเซตเนี่ยก็คือเพิ่มอัตราการติด cri นะครับ เมื่อกดชาร์จโจมตีอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้กับพวกสายธนูค่อนข้างดี นะครับ ก็ตรงๆก็คือเนี่ยจะเป็นของสายโจมตีนะครับ แล้วก็จะมีเซตที่มันเป็นแบบ ของสายแบบเล่นธาตุอะไรแบบนี้อ่ะคืออย่างเซต Instructor ใส่สองอันได้ความชำนาญธาตุขึ้นอ่าได้ความชำนาญธาตุเพิ่มขึ้น แปดสิบ หน่วย เมื่อใส่ครบ สี่ หลังจากใช้ skill ธาตุตัวละครทั้งหมดในทีมจะมีความชำนาญเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นเวลา แปด วิ ก็คือเมื่อใช้ skill ธาตุต่างๆ skill กดใช้หรือว่า skill ultimate ก็ตาม นะฮะ มันจะทำให้ทั้งทีมเนี่ยมีเนี่ยขึ้น แต่มันจะไม่ได้โชว์บอกเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เราจะต้องสัมผัสได้ด้วยตัวเองเนาะ อะไรอีก อย่างอ่ะอย่างตัวละครตัวนี้ของผม อย่างตัวเนี้ยผมเน้นเลือดนะครับ เพราะว่ามีอาวุธที่มันเป็น op เพิ่มเลือดมาเนี่ย อันเนี้ยเป็นเพิ่มเลือดดาบเล่มเนี้ยนะครับ เป็นโจมตีกับเลือดเนาะ คือเมื่อมีเลือดเยอะ จะโจมตีแรงขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็เลยมาใช้ artifact ที่มันผสมแบบเซตสอง สองไปเลย คือใช้เซต Adventurer หนึ่งเซต เซตดั้งเดิมเลยเนี่ยแค่สองอันเพราะเอาเลือด หนึ่งพัน นะครับ เอาเลือด หนึ่งพัน แล้วก็ใส่คู่กับเซตโจมตี นะครับ ใส่คู่กับเซตโจมตี สอง ชิ้นอะไรแบบนี้เนี่ยเราสามารถ mix ได้แล้วแต่พวกเรานะครับว่าอยากได้แบบไหนเนาะ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรื่องของ status อ่ะ นะครับ ตัวละครใดๆก็ตามนะครับจะสามารถ
行動するんだ、旅人よ。
เล่นได้หลากหลาย
失われた紙片が
นะฮะ
僕たちを待っている。
อย่างสมมุติ อ่าพวกตัวโจมตีเนี่ยอย่างอ่าอย่างเวนตี้ผมก็ได้ครับ อย่างเวนตี้แต่พูดถึงเวนตี้มันจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่อย่างเอมเบอร์ก็ได้อ่ะนะครับเอมเบอร์ถ้าเราอยากให้ยิงแรงแน่นอนครับ เราไปเล่นสาย full กายภาพไปเลยนะครับ เล่นแบบ crit damage กับพลังโจมตี จะเป็นตัวที่ยิงธรรมดาได้แรงมากๆนะครับสำหรับเอมเบอร์แต่ทีนี้ ก็เราสามารถเล่นธาตุได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าด้วยความที่เอมเบอร์เป็นไฟ นะครับ ไฟเนี่ยมันจะทำติดปฏิกิริยากับ ตัวธาตุอื่นได้ค่อนข้างดีครับ ติดกับสายฟ้าเป็น over อ่า overload นะฮะติดกับน้ำเป็นระเหยอะไรพวกนี้ เราก็สามารถเล่นแบบนั้นได้นะครับ ทีนี้อยู่ว่าทุกคนอยากจะได้แบบไหน แล้วก็สามารถทำแบบนี้ได้กับทุกตัวละครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวตีตัวเวทตัวอะไรก็ตาม น้องบาบาร่า โจมตีเป็นเวทเนี่ยยิงเป็น mage ยิงเป็นน้ำนะครับ อยากให้น้องบาบาร่ายิงแรงก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ใส่พลังโจมตีเข้าไป ก็จะยิงธรรมดาแรงขึ้นมาเอง แต่ว่าเป็นธาตุน้ำเนาะ เงื่อนไขก็จะยากนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเราไปเจอ monster ที่เป็นธาตุน้ำหรือลงดันที่เป็นธาตุน้ำเนี่ยก็ต่อให้ยิงแรงแค่ไหนก็จะไร้ผล นะครับ แต่แน่นอนว่าถ้ายิงมอนธรรมดาเนี่ยมันก็จะยิงได้ค่อนข้างแรง ถ้าเราใส่พลังโจมตีไปเยอะๆนะครับ แต่ว่าคนไม่ค่อยนิยมทำกัน อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์เนาะ แล้วก็เรื่องของความชำนาญธาตุอ่ะค่า status ความชำนาญธาตุนะครับ ช่วยเพิ่มอะไร เราสามารถกดดูได้เลยนะครับ ตรงรายละเอียดเนี่ยเขาจะบอกหมดเลยเนี่ย อย่างที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยก็คือเราบวกตรงนี้มาแล้วจากเซตของสวมใส่ของเราทั้งหมดนะครับ
手合わせならいつでも付き合おう。
อย่างตัวนี้ของผมเนี่ยมีค่าความชำนาญธาตุแค่ สิบสาม นะครับ เขาจะบอกเลยว่า ความชำนาญธาตุยิ่งสูงนะครับ พลังธาตุก็จะเพิ่มมากขึ้น ก็คือเมื่อเกิดเมื่อเกิดปฏิกิริยาพวกนี้ เกิดระเหยเกิดละลายจะมี damage เพิ่มขึ้น สองจุดห้า เกิด overload นำไฟฟ้าชาร์จไฟฟ้าน้ำแข็งแตกและก็กระจายจะแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับ ตรงเนี้ยเป็นเรื่องของการ combo นะครับ ตัวละครที่มีค่าความชำนาญธาตุเยอะๆเนี่ยจะ combo ได้รุนแรง นะครับ จะเกิดอ่าความการ combo ระหว่างธาตุด้วยกันเนี่ยเกิดปฏิกิริยาได้ค่อนข้างรุนแรงอย่างเนี่ย เอมเบอร์ผมเนี่ยมีความชำนาญธาตุอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เห็นไหม เมื่อเกิด overload หรือว่านำไฟฟ้าเนี่ยจะแรงขึ้นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นพวกระเหยละลายก็จะเบาลงมามากกว่านิดนึง คือ สี่สิบเจ็ด เนาะนะครับ เนี่ยมันจะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาแถวสุดท้าย แถวสุดท้ายเนี่ยคือเป็นเรื่องของตัวละครที่เป็นธาตุดินนะครับ ตัวละครที่เป็นธาตุดินเนี่ยเวลาใช้ skill ใส่เป้าหมายนะครับโดน monster เนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการตกไอตัวผลึกเพชรให้เราไปเก็บแล้วจะเป็นเกราะ ทีเนี้ยถ้ามีความชำนาญธาตุเยอะๆ เกราะที่ได้ก็จะมีการดูดซับ damage ที่เยอะขึ้นตามนะครับ อย่างตัวนี้มีความชำนาญธาตุตัวเนี้ย จะได้เกราะเท่านี้ แต่แน่นอนว่าเอมเบอร์มันจะไม่มีเกราะนะ ถ้าสถานะตัวนี้เขาขึ้นรวมๆนะครับ ก็เอาไปใช้กับตัวละครที่เป็นธาตุดิน ใครอยากให้เกราะแบบอยู่หนาๆทนๆเทพๆก็อัดความชำนาญธาตุไปเยอะๆก็ได้นะครับ อย่างตัวนี้เป็น เจ็ดสิบหก อย่างถ้ากลับมาดูตัวนี้ที่ไม่มีความชำนาญธาตุเลยเนี่ย เห็นไหมเกราะดูดซับได้แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนี้เนาะ นะครับ ก็ราวๆนี้เรื่องของ status นะครับ ต่างๆ เราสามารถกดดูได้นะนะครับ ใครอยากรู้ตัวละครเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ดูได้หมดเรื่องของอัตราการติด cri cri แรงแค่ไหน นะครับ มีการฟื้นฟูพลังงานเยอะไม่เยอะเนี่ย ต้านทานอะไรแค่ไหน มีโบนัสอะไรมากมายแค่ไหนเนี่ย เราสามารถกดดูได้เลยนะครับ ดูตรงนะตรงค่าสถานะแล้วกดรายละเอียดได้เลย นะครับ อย่างนี้อย่างวันตี้ผมตอนนี้ก็ผมเล่นมาทาง cri เนี่ยก็อัตรา crit rate ก็ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ติด cri ก็จะแรงขึ้นเป็น หกสิบหก อะไรแบบแบบนี้นะครับ สามารถเช็คได้นะครับ เนี่ยมีการฟื้นฟูพลังงาน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเก็บเกจ ulti ได้ไวหน่อยอะไรแบบนั้นนะครับ อ่ามานะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูเรื่องของปฏิกิริยาการ combo ธาตุนะครับ ผมจะใช้ก็คือเป็น overload นะครับก็คือไฟกับสายฟ้านั่นเองนะครับ เอา Ember Secret ตัวนั้นออกมาก่อน โอ้โหมากันหมดเลยเว้ย สายฟ้า ปั๊บ ติด overload หกร้อยนะครับ เจ้าตัวนี้โดนไปหกร้อยเนาะปึ๊บมาทำให้ดูอีกนะครับ
ついてこれるかな？
ไฟใส่ก่อน ที่ใหญ่เลย ปั๊บอ่าหกร้อยนะครับ ตัวหนังสือที่เป็นสีเดียวกับ overload จะขึ้นมาประมาณหกร้อยนะฮะ อันนี้คือ ตัวไบโดผมเนี่ยคือความชำนาญธาตุเนี่ยมันแทบไม่มีเลยนะครับ ให้ดูอีกทีนะหกร้อยนะ อ่านะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้คือเป็นลักษณะของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมวิ่งให้หลุดระยะก่อน มันจะได้ไปรีเลือดมาใหม่ ไป กลับไปรี กลับไป <laughs> โอเค ครับ ปั๊บแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนของให้ดูนะครับ ผมเปลี่ยน artifact ให้ดูเลยนะครับ ก็อันนี้มันเป็นโจมตีอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาใช้เป็นความชำนาญธาตุนะครับ เติมเปลี่ยนปั๊บ ครับ ก็แน่นอนว่าพลังโจมตีจะลดลงนะครับ พลังโจมตีจะลดลงนะครับ แต่ว่ามันจะได้ความแรงของการเกิดปฏิกิริยา overload เพิ่มขึ้นมาแทนนะครับ อันนี้เพิ่มให้ดูแบบเล็กน้อยนะครับ มี แปดสิบเอ็ด เนาะ ก็มากดดูนะครับ ความเสียหายจากการ overload เนี่ยจะแรงขึ้น สามสิบหกจุดห้า นะครับ ก็มาดูกันนะครับ ปึ๊บ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูแค่ของธาตุเดียวนะครับ เพราะตัวละครผมไม่ได้มีให้เลือกใช้เยอะนะครับ นั่นแหละ ส่วนธาตุอื่นมันก็จะคล้ายๆกัน จะคล้ายๆกันนะครับ คลิกไฟ ปั๊บ overload ขึ้น เห็นไม่ชัด <laughs> ปั๊บ อ่า overload เจ็ดร้อย เห็นไหม overload เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ดูกันใหม่ ดูกันใหม่ หลบก่อน ปั๊บ ปั๊บ อ่า เห็นไหม overload เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ อย่างที่เห็นนะครับ คือถึงแม้พลังโจมตีจะน้อยลงนะครับ เมื่อกี้พลังโจมตีหายไปเยอะอยู่นะ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เกือบ ยี่สิบ แต่ว่าได้ ได้ไอตัวความชำนาญธาตุเพิ่มกลับขึ้นมานะครับ ก็อย่างที่เห็นก็คือเราจะใช้ combo ปฏิกิริยาธาตุได้แรงขึ้น นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู Ember บ้าง ครับ อ่าเนี่ย Ember ผมยิงติด overload แปดร้อยนะครับ ก็นี่แหละ คือปฏิกิริยามันจะแรงไม่แรงอยู่ที่ตัวตั้งต้นนะครับ ว่าไอตัวคนที่เป็นคนยัดเข้าไปทีหลังเนี่ย ตัวนั้นน่ะมีชำนาญธาตุเท่าไหร่ ถ้าตัวที่ใส่เข้าไปทีหลังเนี่ยมีความอ่าความชำนาญธาตุที่มันแรงเนี่ยมันก็จะทำได้แรงกว่านะครับ แต่ด้วยความที่ Amber ของผมเนี่ยมัน Attack ต่ำนะครับ มันก็เลยเกิด Overload ได้แค่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น อ่าจะทำอะไรก็ให้มันดูสมดุลสมดุลกันนะครับ เออ Ember ผมเนี่ยพลังโจมตีมันน้อยนะฮะ ปั๊บ อ่า นี่ก็คือลองให้ดูพอประมาณนะครับ เดี๋ยวมาลองดู Ember ผมเนี่ยพลังโจมตี หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ มีความชำนาญธาตุเยอะก็จริง แต่ว่าพลังโจมตีตั้งต้นมันต่ำอยู่แล้ว มันก็เลยไม่ได้ boost damage เข้าไปได้เยอะมากนะครับ กับตัวนี้ ตัวนี้นะหกร้อยยี่สิบเก้า นะครับ เมื่อกี้ base มันก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ และมีความชำนาญธาตุเพิ่มขึ้นมานะ ก็จะราวๆนี้นะครับ เออ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแอบผิดหวังเหมือนกันนะครับ Ember มันน่าจะทำได้แรงกว่านั้นนะครับ มันได้แค่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เองอะเนาะ ไอ้ ไอ้ หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ damage ที่ขึ้นมาเมื่อกี้คือ อ่า แปดร้อย ใช่ไหม อ่า เดี๋ยวผมมาลองดูหน่อยว่าถ้าผมเปลี่ยนอาวุธของ Ember นะครับ ตอนนี้เป็นอาวุธความชำนาญธาตุ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนไปใช้กายภาพเนาะ ตัดเอาความชำนาญธาตุออกไปเลยนะครับ แต่มันก็จะเบาลงอีกหน่อยนึงนะ พอนี้มัน มันเป็น สี่สิบ เลเวล สี่สิบ กับ ห้าสิบ นะครับ มาลองดูนะครับ อันนี้คือจะดูเรื่องของการระเบิดของธาตุอย่างเดียว ความชำนาญธาตุเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะครับ เปอร์เซ็นต์ลดลงไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบ กว่าๆ ตีกลมๆไป ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ไปเรียกแขกมาก่อนเหมือนเดิม ออกมา ฟาดเข้าไปก่อนหนึ่งที อันนี้ติดแบบชัวร์ๆดีจังเลย เจ็ดร้อย นะครับ อึ๊บ ถ้าเป็นตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยบางทีตัวเลข damage มันไม่ขึ้นนะครับ มันอาจจะ bug หรือไม่ก็แบบเป็นเพราะตัวเลขตัวมันเล็กไปมันเลยไม่ได้แสดงผลมากนัก ไอ้โดจุ อือหือ เอ้า เฮ้ย damage ไม่ขึ้น เอ้ย กระตุก อะไรนักหนาเนี่ย <laughs> อ้าวฟาดสายฟ้าไปก่อน ตุ้ม อันนี้ overload ลดลงมาเหลือ หกร้อย นะครับ หายไปเยอะเลยนะ หายไปเยอะเลยนะครับ เพราะว่า Attack เรามันไม่ได้เยอะเป็นทุนเดิมนะครับ แล้วแบบ ตัดความชำนาญธาตุหายไป หายไปร้อยนึงอะ damage หายไป สามสิบ นะครับ ดูนะ เห็นไหม overload ขึ้นแค่ หกร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ จากเมื่อกี้เนี่ยแปดร้อย นะครับ เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เรื่องของแบบการใช้ combo ความชำนาญธาตุ นะครับ ทีเนี้ยก็มาเลือกดูเอาเนาะ คือบางตัวเนี่ยบางตัวที่มันใช้ skill ธาตุได้แรงๆอ่ะนะครับ เราก็แบบบิวทางธาตุก็ได้นะครับ เพราะว่าหรือจะเล่นกายภาพล้วนก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ แล้วแต่ดุลยพินิจแล้วก็สไตล์การเล่นของแต่ละคนเนาะ นี่คือผมมาทำให้ดูนะครับว่า เรื่องของค่าความชำนาญธาตุเนี่ยมันทำงานแบบไหน เออ มาทำงานแบบไหนเนี่ยติดไฟก่อน อันนี้จะฟาดชัวร์ๆที่เจ็ดร้อยเนาะ โป๊ะเนี่ยนะครับ ติด overload เจ็ดร้อย ไอตัว damage ที่ทำเข้าไปเองอะแค่ สี่ห้าร้อย นะครับ แค่ สี่ห้าร้อย เดี๋ยวลองฟันดื้อๆดู อันนี้ผมไม่ได้เคาน์เตอร์นะ เดี๋ยวจะมีคนมา มาบอกว่าเล่นตัวนี้ไม่เป็นอีก ไม่ได้เคาน์เตอร์นะครับ กลัว damage มันเยอะเกินไปนะ ครับ เนี่ยนะครับ ฟาดเฉยๆใน skill แค่นี้เองนะครับ สี่ร้อยกว่าๆ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ แต่พอติดโอติดปฏิกิริยาธาตุเข้าไปแล้วมันทำ damage ได้แรงกว่านะครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่แบบจะเล่นสายธาตุนะครับ คือเรียกว่าสายที่เน้น combo เพื่อทำ damage แบบสองจังหวะนะครับ เนี่ยมันจะได้ทั้ง damage ของตัวมันเองแล้วก็แถมไปอีก เจ็ดแปดร้อย จากการติด combo นะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องของการเล่นระบบธาตุของเกมนี้นะครับ เป็นเรื่องของการใช้อ่าค่าความชำนาญธาตุเนาะ วิ่งหนีไปก่อน ประมาณนี้นะครับ อันนี้ทำให้ดู เดี๋ยวไปอธิบาย recap สรุปกันนิดนึง สรุประยะเมื่อไหร่วะ ประมาณนี้นะครับ อ่านะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ อย่างที่ได้ทำให้ดูไปเนาะ อย่างที่ได้ลองเปลี่ยนเปลี่ยนของให้ดูกันเลยนะครับ ก็ลักษณะของการใช้ค่าความชำนาญธาตุก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ตัวละครใดๆก็ตามนะครับ
手合わせならいつでも付き合おう。
คิดพลังโจมตีเหมือนกันนะครับ skill เหมือนกัน นะครับ การใช้ skill ของเกมนี้ก็คือ อ่า บางตัวมันใช้ skill ธาตุใช่ไหมเนี่ย บางคนคิดว่าเห็นเป็น skill ธาตุไปเพิ่มความชำนาญธาตุเพราะคิดว่ามันจะแรงไม่เกี่ยวกันนะครับ ตัวละครที่เราใช้ skill เข้าไปโดดๆเนี่ยคิดพลังโจมตีอย่างเดียวเลยครับ ยิ่งพลังโจมตีเยอะ skill ธาตุที่เราใช้ก็จะแรงเช่นกัน นะครับ ถ้าเราใช้ใส่อ่า monster ที่มันไม่ได้โดนอะไรมาก่อนอ่ะ skill ธาตุมันก็จะแรงเช่นกัน แล้วก็ skill เกมนี้ติด cri ได้นะครับ การที่เรา build critical มาเยอะๆทำให้มันติด critical ได้เหมือนกันนะครับ เออ ไอตรงความชำนาญธาตุเนี่ยเพิ่ม damage ให้ตรงจุดเดียวเลยก็คือการ combo ระหว่างธาตุต่างๆเข้าด้วยกัน นะครับ มันจะเกิดเป็น damage แบบอ่า เป็น damage แถมเข้ามาเป็น สอง ตัวเลขอย่างที่เห็นนะครับ ทีนี้อ่ะคำถามต่อมาใช่ไหมครับ หลายๆคนถามว่า ตัวนี้เล่นกายภาพดีค่ะดีไหมหรือว่าเล่นเล่นชำนาญธาตุนะครับเออคือจะเล่นเป็นแบบสายโจมตีตีเพียวๆ บางคนมีตัวตีตีอย่างน้องอ่าน้องเชียงหลิงตัวเนี้ย ใช่ไหมบางคนมีเป็นน้องเชียงหลิงเป็นเป็นสายกายภาพเป็นหลัก ก็เล่นกายภาพก็ได้นะครับ เพราะว่า skill มันใช้งานยากถูกไหม ไอโยนหมีพ่นไฟอะไรแบบนี้มันมันไม่ค่อยโดน มันหันไม่ค่อยทันใจนะครับแต่น้องเชียงหลิงก็มีข้อดีตรงที่ ulti แรง ถูกปะ ulti จะใช้ง่ายนะครับไอกระบองไฟวนรอบตัว มันจะใช้ได้ค่อนข้างรุนแรงก็ อาจจะไปเล่นอีกแนวทางหนึ่งก็คือเล่นธาตุก็ยังได้อยู่ แต่ว่าไปเล่นผสมกับอ่าฟื้นฟู พลังธาตุเพื่อเน้นให้เก็บเกรด ultimate ได้ไวนะครับเนี่ยมาเน้นตรงนี้นะครับ อันนี้ให้มันเยอะๆ เพื่อที่แบบตีแป๊บๆเกรด ulti มาปล่อยกระบองควงรัวๆ แล้วไปให้โดนกับธาตุอื่นก็เกิด combo ความชำนาญธาตุแบบนั้นก็เล่นได้ หรือจะเล่น pure กายภาพไปเลยนะครับ เล่นโจมตีเล่น cri เน้นจิ้มรัวๆ ติด cri เยอะๆ cri แรงๆก็ได้ เนี่ยตัวนี้ผมมี cri rate อยู่ที่ สามสิบสอง เลยนะครับ เพราะว่าได้หอก cri มา เนี่ยหอกอันเนี้ยเพิ่มอัตราการติด cri มานะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็น่าจะราวๆนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูว่า skill มันติด cri ได้จริง ๆ นะครับ ไม่ได้โกหก skill มันติด cri ได้จริง ๆ โดนไหมเนี่ย สองพันเก้าเนี่ยสองพันเก้านี่คือติด cri นะครับ ติด cri นะครับ ถ้าไม่ cri รู้สึกว่าจะอยู่ที่พันปลายๆอ่าเนี่ยพันเจ็ดนะครับ เนี่ย อันนี้คือ skill ยกล้อของเวนตี้ผมเนี่ยนะครับ ธรรมดาก็จะพันปลายๆนี่แหละนะครับ เนี่ยเห็นปะพันเจ็ดแต่ตัวติด cri สองพันเก้าทีนี้ติด cri แรงไม่แรงก็อยู่ที่ว่าเรามี cri damage เท่าไหร่นะครับแค่นั้นเลย นะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่มัน skill cooldown ไวๆอย่างเวนตี้เนี่ยใครอยากจะเล่นสาย สายอย่างเงี้ยอย่างที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เป็นสายกายภาพนะครับคือเน้นกายภาพแบบจ๋าๆเลยนะครับ เนี่ยก็ดู status เนี่ยมีค่าความชำนาญธาตุอยู่แค่ ยี่สิบสี่ นะครับคือไม่ได้เอาไป combo อะไรกับตัวอื่น เน้นชาร์จยิง skill ใส่กันโต้งๆนี่แหละ skill มันแรงขึ้นตามพลังโจมตีของเรา นะครับไม่เกี่ยวกับว่าเรามีความชำนาญธาตุเยอะแล้ว skill เรามันจะแรงนะครับตรงนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับเออใครที่เข้าใจว่ามันเกี่ยวกันเนาะก็ ก็มาเรียกว่ามาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้กันนะครับเอออาจจะยาวนิดนึงนะครับไม่รู้ว่าจะงงหรือเปล่าแต่คือผมอยากให้ทุกคนเข้าใจเรื่องตรงนี้แบบละเอียดละเอียดนะครับจะได้จะได้ไม่ต้องมาถามกันแบบซ้ำๆซ้อนๆน่ะนะครับเออแบบผม stream ทีนึงมีแต่คนถามเรื่องนี้วนๆไปวนๆมาคนตอบบางทีก็เหนื่อยนะครับประมาณนี้นะครับอย่างเวนตี้ผมเมื่อกี้เนี้ยมีอัตราการติด critical อยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ cri อ่า cri แรงเนี่ยหกสิบหก มันก็จะออกมาประมาณนั้นถ้าใครมีค่า critical ที่มันแรงกว่านี้ดอกที่ติด cri มันก็จะแรงขึ้นไปอีก นะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็ ราวๆนี้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับบ่นเยอะเดี๋ยวคนรำคาญอีกนะฮะเออหวังว่าหวังว่าจะช่วยเรียกว่าช่วยไขความข้องใจของหลายๆคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับเรื่องของการจัดทีมนะครับทีนี้ ใน ไอ ดี เรานะครับมีตัวละครต่างๆนานามากมายจากคนที่เปิดกาชาเปิดมากเปิดน้อย เล่นตัวอะไรดี ผมตอบไม่ได้นะครับ เรื่องนี้ผมจะไม่ชี้นำใครทั้งนั้นนะครับ มันอยู่ที่เราอะ เราชอบเล่นตัวไหนนะครับ เออ เราก็เล่นตัวนั้นนะครับ เออ แล้วก็ลองสรรหาท่าทางในการเล่นนะครับ ลองดูว่าแต่ละตัวเนี่ยเราจะเอาไป combo ด้วยกันเองยังไง นะครับ แล้วก็จะแนะนำเป็น basic ไว้แล้วกันนะครับ ว่าในทีมอะถ้าเราเล่นคนเดียวเนี่ยมันจะมีทั้งหมด
うん。
สี่ ตัวเนาะ เราควรมีตัวที่มันตีตีโหดๆสักตัวหนึ่งนะครับ
もっと聞きたいなら。
อย่างปกติเนี่ยผมจะใช้ อันนี้ อ่า ผมจะใช้น้องน้องฉีฉีเนี่ยในการไปไล่ฟันนะครับ สลับกับอันนี้ อันนี้เป็น sup เป็นตัวตีรองนะครับ แต่คือตัวตีตัวแบบ เน้นซอยๆ เน้นสายหวดอะสายหวดมอนตัวหลักๆของผมอะผมจะใช้ฉีฉีนะครับ แล้วก็คือในบางจังหวะนะครับ สมมุติว่า สมมุติว่าคนมีเคอร์ชิงที่เป็นธาตุสายฟ้าอย่างเงี้ย ถ้าเราไปเจอมอนธาตุสายฟ้า หรือเจอจังหวะไหนก็ตามที่มันตีมอนไม่เข้า มอนเป็นธาตุสายฟ้าเอยติดเกราะนู่นนี่นั่น ตีไม่เข้า เราก็ควรมีตัว sup อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวตีเหมือนกัน นะครับ แบบเอาไว้พังลงพังโล่อย่างผมเนี่ย ที่ผมเนี่ยคือยึดตัวนี้ไว้ใช้เลยเพราะมันเป็นดาบใหญ่นะครับ เวลาเราไปลุยเมืองดินเนี่ยมันชอบเจอปัญหาพวกตัวที่มันมีโล่หินโล่อะไรพวกเนี้ย
手合わせならいつでも付き合おう。
ก็ใช้ตัวนี้ในการรับมือค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เอามาตั้งเขาตั้งเคาน์เตอร์ด้วย เออแบบพอรู้ว่ามอนจะตีเข้ามาปั๊บสลับตัวนี้มาเคาน์เตอร์ปาดสายฟ้าใส่ไปทีนึง ผมก็เปลี่ยนกลับเป็นฉีฉีมาไล่ฟันไล่ฟัน นะครับ ฟันไปสักพัก พอประมาณหอมปากหอมคอเสร็จก็เปลี่ยนอเวนตี้มายก skill ใส่อะไรแบบนี้นะครับ เล่นได้ นะครับ ก็ให้มีตัว skill สักหนึ่งตัวในปาร์ตี้ก็ได้ ตัวที่เน้นชำนาญธาตุไปเลยสักหนึ่งตัวก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ อย่างที่ได้แสดงให้เห็นไปชำนาญธาตุนะครับ มีแค่ชำนาญธาตุเยอะอย่างเดียวไม่พอนะครับ
お
พลังโจมตีจะต้องมีประมาณหนึ่ง
お
ไม่งั้น damage ที่ออกมาก็เบาอยู่ดีนะครับ เออ ก็เบาอยู่ดี เปอร์เซ็นต์เยอะแต่ damage ต้นมันน้อยอ่ะ มันก็เร่งไม่ขึ้นนะครับ เออ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็คิดจากพลังโจมตีของพวกเราเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเล่นแบบผสมผสมกันเอาไว้นะครับ เนาะ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้หวังว่าจะช่วยไขปัญหาตรงนี้ให้ทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงลอง ลองไปจัดทีมจัดตัวลองเล่นดูนะครับ เออ ลองไปเนี่ยอย่างทำอย่างผมก็ได้นะครับ ลองวิ่งมาหามอนสัก wave นึงเนี่ยวิ่งให้มันหลุดระยะนะครับ ลอง combo ลอง damage ไปเรื่อยๆนะครับ จนได้ทีมได้ combo ที่เราพอใจแล้วก็เล่นปั้นกันไปยาวๆก็ได้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้
きっとみんなまだ頑張っているんでしょ？
คงจบกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าว่าจะมีเนื้อหาสาระอะไรดีๆ
だったら私たちも怠けてられない。
มามอบให้นะครับใครอยากถามตอบปัญหากันแบบสดๆ
そうだよね。
ก็ติดตามได้บน live stream นะครับ ก็ไลฟ์สายดึกนะครับ ยันเช้าเหมือนเดิมนะครับ ไว้เจอกันนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ナナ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 キラ。